แนะนำคำศัพท์การลงทุนที่น่ารู้ ติดตามกันใน Wealth Channel สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Wealth Channel ช่องแห่งสาระความรู้ทางด้านการเงินและการลงทุนที่จะมาพบกับทุกท่านทุกวันจันทร์ค่ะ ใน อี พี นี้อยู่กับดิฉันคุณธีรัตน์พิพัฒนายุทธจาก Wealth Team Agency Premier Academy ค่ะ ในการศึกษาข้อมูลประกอบการตัดสินใจการลงทุน ทั้งจากเอกสาร Fund Fact Sheet หรือหนังสือชี้ชวน จะสังเกตได้ว่ามีคำศัพท์ทางการลงทุนที่มีความหมายเฉพาะอยู่หลายๆคำเลยทีเดียว เพื่อสามารถเข้าใจเรื่องของการลงทุนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ใน อี พี นี้จึงขอแนะนำคำศัพท์ทางการลงทุนที่ควรทราบ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
Benchmark คือเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้เปรียบเทียบผลการดำเนินงานของกองทุนรวม หรือผลตอบแทนจากการลงทุนในลักษณะอื่นๆด้วย โดยกองทุนรวมที่บริหารการลงทุนได้ดีนั้น อย่างน้อยก็ต้องมีผลตอบแทนจากการลงทุนในระดับที่ไม่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน Credit Rating คือการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกตราสารหนี้ บอกถึงความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ออก สะท้อนความเสี่ยงผู้ออก หรือสะท้อนคุณภาพหุ้นกู้ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนหรือประโยชน์อื่นๆ Net Asset Value เอ็น เอ วี มูลค่าสินทรัพย์สุทธิ คือ มูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดของกองทุนรวม ตลอดจนผลประโยชน์ต่างๆ ที่กองทุนรวมได้รับจากการลงทุนณเวลาขณะใดขณะหนึ่ง หากออกด้วยค่าใช้จ่ายและหนี้สินของกองทุนรวมนั้น ซึ่งโดยปกติแล้วจะทำการคำนวณมูลค่าสินทรัพย์ของกองทุนตามราคาตลาดในแต่ละวัน เพื่อให้สะท้อนถึงมูลค่าที่เป็นจริงตามสภาวะตลาดที่ได้เปลี่ยนแปลงไป Market Maker ผู้สร้างสภาพคล่อง คือ บริษัทหลักทรัพย์ที่ได้รับอนุญาตให้ทำหน้าที่ดูแลสภาพคล่องของหลักทรัพย์ใดหลักทรัพย์หนึ่ง ให้มีการซื้อขายอย่างต่อเนื่อง ในการทำหน้าที่เป็น Market Maker หลักทรัพย์ใด บริษัทหลักทรัพย์จะต้องส่งคำสั่งซื้อและคำสั่งขายหลักทรัพย์นั้น เพื่อให้มั่นใจว่านักลงทุนที่ต้องการซื้อหรือขายหลักทรัพย์ดังกล่าวจะสามารถกระทำได้เสมอ ทั้งนี้ผู้ดูแลสภาพคล่องจะต้องไม่ซื้อหรือขายหลักทรัพย์ที่ตนเป็นผู้ดูแลอยู่ เพื่อบัญชีบริษัท ในระยะเวลาที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดด้วย เซ็ต Index ดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เซ็ต Index เป็นดัชนีที่สะท้อนความเคลื่อนไหวของราคาหลักทรัพย์ทั้งหมด โดยคำนวณจากหุ้นสามัญจดทะเบียนทุกตัวในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งจะรวมหน่วยลงทุนของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แต่จะยกเว้นหุ้นที่ถูกขึ้นเครื่องหมาย เอส พี Suspension เกิน หนึ่ง ปี โดยใช้วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันฐาน ทั้งนี้ การเปลี่ยนแปลงราคาของหุ้นที่มีมูลค่าตามราคาตลาดสูง จะมีอิทธิพลต่อความเคลื่อนไหวของ เซ็ต Index มากกว่าหุ้นที่มีมูลค่าตามราคาตลาดต่ำ ขอขอบคุณข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ
หวังว่าสาระความรู้ใน อี พี นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Wealth Channel ช่องแห่งสาระความรู้ทางด้านการเงินและการลงทุนได้ใหม่ในวันจันทร์หน้า สำหรับวันนี้แอนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ